Novel Voice Channel นิยายวาย บาย สตาร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมูน้อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ไปเชิญรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ My Doctor คุณหมอที่รักของผม ตอนที่ ยี่สิบแปด เราก็แค่หลอกกัน นินพร่ำเพ้อไม่หยุด เขาได้แต่หวังให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ให้พี่ชายคนนี้ของเขาฟื้นไปพบคนรักอย่างปลอดภัย ในเมื่อยังไม่เห็นวิญญาณหลุดออกมาจากร่าง เขาก็ยังมีหวัง มือเล็กปาดน้ำตาของตนออกจากใบหน้า ฮึดลุกขึ้นเพื่อเรียกสติคนหัวใจหยุดเต้น เขาสาบานว่าจะทำทุกวิธีเพื่อไถ่โทษ แต่ทว่า ไง ไอ้เด็กตัวดี เพียงแค่ยืนขึ้นเท่านั้น ก็ตบเข้ากับสายตาเย้ยหยันของคนเจ็บ เล่นเอาผีงงไปหมดแล้วในตอนนี้ พี่ หมอเจน ครับ มีหน้ามาขานรับด้วยท่าทีสะใจอีกด้วย สมองน้อยๆของวิญญาณเริ่มทำงานทันที นินประมวลผลออกมาในชั่วพริบตาเลยว่า โดนแล้วกู ทำไมก็พี่ ถูกยิงสินะ แหมๆ นินน้องรัก พี่เจนคนนี้เป็นหมอนะครับ แถมยังเป็นลูกนายตำรวจอีกด้วย พี่โดนกลั่นแกล้งกันกระสุนตั้งแต่กับแดเนียลได้แล้วแหละ ถ้าอย่างนั้น แหมๆ พูดเองก็แอบเขินเองนะเนี่ย หมอเจนยิ้มร้ายหันซ้ายหันขวา แล้วสะบัดผ้าห่มกับสายน้ำเกลือที่ไม่ได้ทิ่มเข้ามาในเนื้อออกไปทั้งหมด ก่อนจะก้าวลงจากเตียงมาหยุดตรงหน้านิน หลอกมาหลอกกลับ ไม่โกงครับน้องรัก แต่ผมบังเอิญได้ตุ๊กตาทองมาสามสมัย ไม่อยากให้เสียชื่อเลยเล่นชุดใหญ่ไปหน่อย ก็เท่านั้นเอง เพียงแค่ได้ฟัง นินก็ถึงกับอ้าปากค้าง เพราะเขาเคยเห็นแค่ผีหลอกคน เขาไม่เคยเจอเลยที่คนจะมาหลอกผีซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ สิ่งเดียวที่วิญญาณดวงน้อยๆซึ่งถูกรังแกทำได้ ก็แค่ส่งเสียงแหบแห้งออกมาจากลำคอ ฮะ เพียงเท่านี้จริงๆที่ทำได้ หมอเจนยิ้มแก้มปริ เขาเห็นนินยืนอึ้งเหมือนเจอโลมากำลังว่ายทวนกระแสน้ำในคลอง แสนแสบก็สะใจเล็กๆในอก อุตส่าห์ทนเล่นละครมานาน ขอเอาคืนหน่อยเถอะ ซึ่งแน่นอนว่านินได้ยินเสียงในใจนั้นชัดเจนเป็นอย่างดี รู้ไหมนิน การอ่านใจพี่ได้ของนาย มันมีทั้งผลดีและผลเสียนะ ถ้าเกิดว่าพี่พูดในใจตลอดเวลาว่าสงสัยอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เล่นตามบทที่นายสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ นายก็ไม่มีทางเลยที่จะจับผิดพี่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังลั่นห้องพักฟื้น แต่ประโยคคำพูดของคุณหมอสุดแสบก็ยังไม่ทำให้วิญญาณคนอายุน้อยเข้าใจเหตุการณ์ได้ พี่หมายความว่ายังไง ไม่ใช่ว่าพี่เกื้อสนิทใจจนเก้าเกือบตายหรอ ผมมองพี่อยู่ตลอดนะ พี่หมอน่ะ กังวลเกี่ยวกับการตายของตัวเองจริงๆ ยังไงดีล่ะ จากเจ็ดวันในตอนแรก เหลือสามวัน จากสามวันคุณบอกแอมว่าเหลือวันเดียว นั่นก็น่าสงสัยพอแล้ว ผมนึกอะไรดีๆออกหลังวางสายจากคุณในรถตอนนั้นแหละ คุณอยู่กับแอมนี่ คงมาไม่ทันได้ยินเสียงในใจผมหรอก แล้วก็บังเอิญว่ามีสายต่อจากนั้นเป็นของผู้สมรู้ร่วมคิดเข้ามาน่ะนะ ว่ามีคนร้ายถืออาวุธปืนบุกเข้าห้องตรวจในตอนที่ผมไม่อยู่ มันยิงเก้าอี้ในห้องกับโต๊ะกระเละไม่เป็นท่าเหมือนแค้นมาก แต่เรื่องมันบังเอิญเกินไปที่จะเกิดขึ้นในตอนที่ผมขับรถมายังไม่ทันออกจากลานจอดรถเลย อ๊ะ อยากเจอผู้ช่วยของผมไหมล่ะ เดี๋ยวเรียกให้ดูหน้า หมอเจนปรบมือเสียงดังสองครั้ง ไม่นานประตูห้องน้ำที่เคยปิดสนิทก็เปิดออกพร้อมร่างของคนสองคนที่เดินหน้ามุ่ยออกมา หนึ่งในนั้นใส่เสื้อกาวน์สีขาวบ่งบอกอาชีพ แว่นสายตาที่ใส่เพื่อให้ดูขรึมเวลาทำงาน ไม่ช่วยให้จิตแพทย์ผู้เก่งกาจมองคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงคนไข้ด้วยสายตาเป็นมิตรได้ คุณหมอมีนาการกำลังจ้องเขม็งไปที่เพื่อนรักอย่างคาดเดาความคิด และกำลังใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาวิเคราะห์อาการทางจิตที่เพื่อนเป็น ไอ้เกณฑ์ ฉันยอมทำตามที่แกบอกหมดแล้วนะ ตั้งแต่เคลียร์คดีความเรื่องห้องตรวจ สืบประวัติคน จัดฉากห้องผ่าตัดปลอม แล้วก็ทำตามที่แกบอกมาจนถึงตอนนี้ สรุป ทั้งหมดเพื่อให้พวกฉันมายืนดูแกพูดคนเดียวเนี่ยนะ ใช่ครับคุณหมอ ผมอุตส่าห์ลงทุนนั่งแต่งหน้าให้ตั้งสองชั่วโมงกว่า จะออกมาเหมือนคนใกล้ตายแบบนี้ได้ แต่หมอดันมายืนหัวเราะยิ้มร่าอย่างมีความสุข คล้ายแฟรงเกนสไตน์เมายากันยุง ผมต้องรายงานท่านใหม่ว่าคุณเป็นหนักแล้ว อีกผู้สมรู้ร่วมคิดเอ่ยอย่างห่วงใย หมวดวินที่คุ้นเคยกันดีกำลังอยู่ในชุดบุรุษพยาบาลที่ดูไม่ปกติเท่าไหร่ เมื่อหน้าที่สมควรจะหล่อเหลาคล้ายลูกครึ่งเกาหลี ตามฉบับหนุ่มฮอตแห่งกองปราบ กลับมีเครื่องสำอางที่โบกหนายิ่งกว่าหน้านางโชว์ฉาบเอาไว้ ขาดแค่วิกผมอีกนิด จนยืนยันได้เลยว่าฝาแฝดมาดามมดมาเอง เอาน่าคุณผู้ร่วมขบวนการทั้งสอง ให้ผมคุยกับผีก่อน เดี๋ยวเราค่อยกะกางกันรอบหน้า คนที่ตอนนี้ดูไม่ปกติในสายตาของเพื่อนร่วมห้อง สั่งเบรกทุกอย่าง ก่อนจะกลับมาคุยกับสิ่งลี้ลับที่ตอนนี้หน้าซีดสุดๆต่อ เป็นไงนิน อึ้งเลยสิ แหมๆ ผมก็เสียดายน้ำตานั่นอยู่หรอกนะ เอาเป็นว่าเพื่อตอบแทนที่คุณทำเพื่อผมขนาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้ว่าผมเริ่มแผนการยังไง นินกระพริบตาปริบๆ เขาตั้งใจฟังเพราะความใคร่รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุผลและองค์ประกอบกำลังบิดพลิ้วไปในทางที่ไม่สมเหตุสมผล จนหัวสมองของผีน้อยแทบระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ตายแล้วเกิดใหม่อาจจะตั้งคำถามแรกกับพ่อแม่ก็ได้ว่า ผมหลอกคนพลาดไปตรงไหนกัน เริ่มจากตอนแรกเลยนะ ผีท่านยมหายไปจากกระติก ผมโทรหาแอมแล้วมันรับ นั่นทำให้เข้าใจได้ว่าผมสั่งมันให้ลงไปข้างใน แต่ไม่ได้ห้ามให้ออก มันเลยรอดไปได้ แต่ที่ผมตะโกนหาคุณเป็นร้อยครั้งแล้วไม่มีเสียงตอบกลับมาเหมือนครั้งก่อน นั่นผมก็เพิ่งมาทบทวนหลังคุยโทรศัพท์จบ ว่าคุณน่าจะมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถมาเจอผมได้ อาจจะเป็นเพราะที่คอของคุณมีโซ่สีแดงที่ทำให้ผมสั่งคุณได้อยู่นั่นเอง ไม่ว่าเปล่า นิ้วชี้เรียวยังชี้มาที่คอของเขา ซึ่งก็จริงที่มันมีโซ่อยู่ แต่แค่นั้นพี่รู้ได้ยังไงว่าผมโกหก ก็นะ ผมให้เพื่อนสุดเลิฟเข้าไปสืบประวัติของคุณมานาจิ นายนิลกาฬ ทรัพย์พินิจ เกิดวันที่สิบ เดือนมีนาคม ชื่อเล่นนิล ชอบกินผัดเผ็ดปลาไหล เกลียดแมงหวี่ เมื่อปีที่แล้วเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่ก็เสียชีวิตลงในกลางปีนั้น ศพถูกเผาปลอมๆไปแล้วครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้ และของจริงที่ผมไปเจอนั่น ทำพิธีสวดคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายและกำลังจะเผาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันตายของผมที่คุณบอก มันไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นตลกกับผม แต่เพราะเวลาของคุณมีไม่ถึงเจ็ดวันต่างหาก เลยต้องลดเหลือสามวันเพื่อหลอกผม เป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ นี่หมอหรือโคนัน วิญญาณของเด็กหนุ่มรู้สึกว่าตัวเองจะกลายเป็นเงาดำๆของจริง เหมือนในการ์ตูน กลายเป็นผู้ร้ายที่ถูกจับได้โดยหลักฐานคือรูปภาพงานศพตัวเขาเองที่หมอเกนกำลังเปิดให้ดูผ่านสมาร์ทโฟน ส่วนที่ผมเดาว่าคุณน่าจะเป็นคนเดียวกันกับท่านยมนั่น ก็เพราะในข้อมูลที่ผมได้ คุณชอบดูวันพีซกับนารูโตะ ผมนึกถึงคาถาแยกร่างขึ้นมาทันทีเลยล่ะ เพราะเมื่อคุณพูดท่านยมจะนิ่งเป็นหุ่น แต่เมื่อท่านยมพูดคุณจะไม่มีการขยับใดๆเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่นิสัยของคุณเลย หลังๆมาคุณแทบไม่ยอมโผล่หน้ามาให้เห็น นั่นก็แทบไม่ต้องเดาอะไรมาก ยังไงก็เป็นผีตัวเดียวกันแน่นอน คุณหมอที่สวมบทนักสืบกระโดดขึ้นนั่งบนเตียง ส่งยิ้มร่าเริงแล้วเล่าต่อ พอเริ่มคิดออก ผมก็เลยหมั่นไส้ เลยอยากเอาคืนเล็กน้อย แต่คุณอ่านใจผมได้ นั่นทำให้ยากสักหน่อย ผมเลยส่งแผนการบอกไอ้มีนผ่านทางไลน์ แล้วเนียนพูดในใจเรื่องแอมกัมกัมตลอดเวลาในขณะที่อยู่บนดอย ตอนแรกที่เตรียมไว้คือผมจะแกล้งกั๊กจนหมดสติต่างหาก ก่อนมาถึงตรงนี้ แต่เมื่อทุกอย่างพลิกผมก็แค่ตามน้ำไป เท่านี้คุณก็ไม่มีทางไหวตัวทันหรอกว่าผมรู้แล้วว่าโดนหลอก ด้วยการแสดงอันเพอร์เฟกต์ที่ผมภูมิใจนี้ มันไม่ยากเลย นิลกัดฟันกำมือแน่นด้วยความโมโห ร่างเล็กเงื้อมือทุบลงบนเตียงอย่างแรง แม้จะไม่โดน แต่ก็ขอแค่ได้ระบายก็ยังดี ทั้งๆที่ผมทำเพื่อพวกพี่ แต่พี่กลับซ้อนแผนผม ก็นายเล่นด้วยผิดคนนี่นา อย่าบ่นน่า ไหนๆตอนนี้ผมก็สบายใจแล้วที่เอาคืนได้ คุณฉลาดนะ มันเป็นแผนที่ดีเลย ถ้าไม่มีไอ้เงาดำๆนั่นน่ะ เพราะมันทำเป็นหน้าคนอื่นไม่ได้ต่างหาก แล้วนั่นก็แค่เอาไว้ตุ๋นพี่เท่านั้น แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนี่ ผมรู้ว่าพี่หมอกับพี่แอมจะโกรธ แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงผมก็ต้องไปตามเวรตามกรรมแล้วในวันพรุ่งนี้ แล้วน้ำตาของผีก็ไหลออกมาอีกครั้ง นินทรุดลงกับพื้นต่อหน้าหมอเจนอีกรอบ ด้วยหน้าที่ต่างจากเดิม ขอบคุณครับพี่หมอ ถึงจะโดนหลอก แต่เท่านี้ผมก็ไม่รู้สึกผิดกับพี่แอมแล้ว ขอบคุณจริงๆ คนนั่งอยู่บนเตียงยิ้มอย่างเอ็นดู หมอเจนเอนพิงหมอนใบใหญ่ ตาเหม่อมองไปข้างนอกหน้าต่างด้วยท่าทีสบายๆ ผมเองก็ต้องขอบคุณเหมือนกัน การเล่นตามเกมของคุณก็ทำให้ผมรู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตมากขึ้น แม้จะรู้ว่ามันโกหก แต่ผมก็เข้าใจจนได้ว่า คนเราจะลืมตามาเจอกันได้อีกกี่วัน ถ้าวันนี้ไม่เปิดใจ วันต่อไปผมอาจไม่มีเขาอยู่ข้างๆอีก แล้วก็นะนิน คุณยังติดสัญญาทำตามคำสั่งผมอีกหนึ่งข้อนะ ตาแวววาวหันกลับมาหาดวงวิญญาณอีกครั้ง ผมขอสั่งคุณเป็นข้อสุดท้าย ตอนนี้ยังมีเวลาเหลือ ขอให้คุณไปอยู่กับคนที่คุณรักจนนาทีสุดท้าย ถึงจะมองไม่เห็นกัน แต่ผมเชื่อว่าแดเนียลต้องรู้ได้แน่ๆ ว่าคุณอยู่กับเขา ไปซะสิ นี่คือคำสั่ง สิ้นเสียงพูด โล่สีแดงบนคอเรียวก็เปล่งแสงเป็นประกายก่อนจะหายไป นินยิ้มแล้วยกมือไหว้ขอบคุณคนตรงหน้าอย่างซาบซึ้ง ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะครับพี่หมอ ผมขออโหสิกรรมทั้งหมดกับพี่ด้วย เช่นกัน อโหสิกรรมให้พี่นะนิน ใบหน้าอ่อนวัยพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม ไม่มีเรื่องแค้นเคืองกันระหว่างพวกเขา ไม่มีสิ่งยึดติดซึ่งกันและกันอีกแล้ว แม้หมอเจนจะชนะในการแกล้งตลบหลังผี แต่เขาก็อดใจหายไม่ได้ ที่ต่อไปจะไม่ได้ยินเสียงของน้องชายคนนี้อีก เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบและลงแรงไปมากเหลือเกิน แต่มันก็สนุกไม่น้อยกับสิ่งที่ได้ทำเป็นครั้งสุดท้ายร่วมกับเด็กคนนี้ โชคดีน้องกาย ร่างของดวงวิญญาณเปล่งแสงและหายไป คาดว่าคงไปหาคนรักที่อยู่ในคุกตามคำสั่งเขา ทิ้งไว้เพียงลมเย็นๆซึ่งสัมผัสได้ แม้ประตูระเบียงจะปิดสนิทก็ตาม ในตอนนี้ทั้งห้องจึงเหลือมนุษย์ตัวเป็นๆที่ยังหายใจอยู่สามชีวิตอย่างแท้จริง เอาล่ะ จบแล้วสำหรับเรื่องในครั้งนี้ แฮปปี้เอนดิ้ง ทีนี้ก็ถึงตาเรา ฉันขอบคุณแกนะเว้ยมีนที่วิ่งเต้นทุกอย่างให้ หมวดด้วยนะครับที่ดำเนินการเรื่องคดีกับบอกพ่อผมตามที่ผมสั่ง ถ้าไม่มีทั้งสองคน ไอ้เกล็นคนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้ ดังนั้น หยุดเสแสร้งนะเพื่อนรัก ฉันอยู่กับแกมาตั้งปีหนึ่งที่เรียนมหาลัยยันตอนนี้ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่านอกจากแกจะไม่รู้สึกผิดแล้ว แกยังดีใจที่หมากอย่างเราสองคนทำตามคำสั่งได้อย่างดีอีกด้วย ลำบากมากนะกว่าจะหาวิธีทำให้ใช้งานห้องผ่าตัดได้ โชคดีที่ห้องนั้นไม่มีคิววันนี้ แถมแกก็โดนยิงจริงๆ ถึงจะแค่ช้ำก็เถอะ กันให้ค้างที่ห้องพิเศษเลยง่ายหน่อย แล้วก็นะ ถึงฉันจะไม่เห็นผีที่แกว่า แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าแกมีอาการประสาทหลอนหรือเปล่า ค่าตอบแทนในครั้งนี้ ขอเป็นให้แกมาทำการทดสอบสภาวะทางจิตกับฉันสามวันก็แล้วกัน ฮะ ใช่ครับ ผมเองก็ลำบากเกือบตายกว่าจะกดรอยตามพวกมันได้ แม้จะมีคุณหมอเป็นเหยื่อล่อก็เถอะนะ แต่กว่าจะจับได้เสียเวลาไปเยอะเลย ผมขอให้คุณหมอป้องกันคอนโดเก่าให้มีทางหนีมากกว่านี้แล้วกันนะครับ เชื่อมทุกทางมาที่ห้องผมเลยก็ได้ เผื่อฉุกเฉินจะได้ไม่วุ่นวายอีก เอ่อ คุณหมอคนเก่งถึงกับไปไม่เป็น ทั้งที่นึกว่าจะโดนด่ามากกว่านี้เพราะเอาแต่ใจ แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งสองคนคือเพื่อนที่ห่วงใยเขาที่สุด ทำเอาซึ้งจนน้ำตาแทบจะไหล ตอนนี้มันโอเคแล้วสินะ หรืออาจจะไม่ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย ประตูห้องพักก็ถูกเปิดเข้ามาอย่างแรงพร้อมร่างของคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนการนี้ เกล็น นี่มันหมายความว่ายังไง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ ยี่สิบแปด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Novel Voice Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันตอนต่อไปนะคะ